ยาลดน้ำหนักนะครับเท่าที่ผมพอจะรู้จักเนี่ยมันจะมีอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มกระตุ้นประสาทนะครับกลุ่มกระตุ้นประสาทเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกหิวนะครับพอเราไม่หิวเราก็กินน้อยพอเรากินน้อยแน่นอนครับมันก็ผอมเพราะว่ามันทำให้เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า calorie deficit นะครับหรือว่าค่าพลังงานที่มันลดลงเนี่ยแล้วมันเอาไปหักทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะผอมกลุ่มที่สองนะครับก็คือเป็นกลุ่มไทรอยด์ไทรอยด์เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของระบบการเผาผลาญเพราะฉะนั้นยาไทรอยด์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ balance ไทรอยด์ให้มันปกติแต่ยาไทรอยด์ที่คนเอามาใช้ในการลดน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นยาที่มันไปเพิ่มไทรอยด์นะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถเผาผลาญได้เยอะขึ้นอาจจะกินเท่าเดิมแต่เผาผลาญมากกว่าเดิมก็ทำให้ผอมได้เหมือนกันนะครับส่วนกลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มยาถ่ายยาถ่ายนี้ไม่มีอะไรเลยครับการทำงานของมันก็คือกินแล้วก็ขี้นะครับไอ้ไอ้กลุ่มยาถ่ายเนี่ยมันจะเห็นผลชัดในเรื่องของตัวเลขเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบสังเกตตัวเลขบนตาชั่งนะครับพอเรากินยาถ่ายเนี่ยตัวเลขมันลดลงหลายคนก็อาจจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผอมแล้วนะครับ คือยาเนี่ยมันเป็นอะไรที่กินแล้วเห็นผลอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรครับมันไม่ได้มีการการันตีผลมากเท่ากับยาคือเรากินไปเนี่ยอาจจะเห็นผลหรือไม่เห็นผลก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าร่างกายของเราเป็นยังไงแต่ยาเนี่ยเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลแน่นอนไม่มากก็น้อยแต่สิ่งที่มันตามมาเนี่ยก็คือเห็นผลสูงก็มีโอกาสที่จะมีผลข้างเคียงสูงเช่นกันผลข้างเคียงนะครับถ้าพูดถึงแต่ละกลุ่มเนี่ยเอาอย่างกลุ่มแรกก่อนที่เป็นกลุ่มกระตุ้นประสาทเนี่ยเรากินเข้าไปแล้วมันไม่รู้สึกหิวนะครับผลข้างเคียงก็คือแน่นอนครับพอเรากินน้อยร่างกายมันก็จะได้รับสารอาหารน้อยถูกไหมครับมันจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยมันทำงานได้น้อยลงเพราะว่าร่างกายมันมีการปรับตัวครับเมื่อไหร่ที่มันได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอเนี่ยมันก็จะตัดพลังงานที่ไม่จำเป็นออกถ้าเอาแบบผลข้างเคียงที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็อาจจะแค่รู้สึกอ่อนเพลียสมองมันรู้สึกมันตื้อๆหรือว่ามันรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนแต่ว่าถ้าแบบรุนแรงเลยเนี่ยมันจะมียาตัวหนึ่งที่ชื่อไซบูทามีนตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นข่าวมีพริตตี้คนหนึ่งใช้ยาตัวเนี้ยที่เป็นกลุ่มไซบูทามีนเนี่ยพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันไปมีผลต่อระบบประสาทอยู่ดีก็หลอนแล้วก็จะไปกระโดดตึกอันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงที่อันตรายเหมือนกันส่วนกลุ่มที่สองที่เป็นกลุ่มไทรอยด์นะครับถ้าใช้ในปริมาณมากๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการไทรอยด์เป็นพิษได้ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยอาการก็คือชักนะครับหรือถ้าหนักๆเลยก็หัวใจวายตายได้เหมือนกันส่วนกลุ่มที่สามยาถ่ายก็เหมือนเวลาที่เราท้องเสียครับก็ร่างกายอ่อนเพลียร่างกายขาดน้ำถึงตายไหมก็เป็นไปได้ครับเพราะเหมือนเวลาที่ร่างกายเรามันขาดน้ำมากๆเนี่ยบางทีร่างกายมันก็อาจจะเกิดอาการช็อกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เกิดขึ้นได้น้อยจริงๆตัวผมก็เคยใช้นะครับไอ้กลุ่มที่เป็นยาถ่ายคือตอนนั้นตัวเองเล่นเทควันโดอยู่แล้วก็เหมือนเทควันโดครับมันก็จะเหมือนกีฬาประเภทต่อสู้อื่นๆที่ถูกแบ่งเกณฑ์ด้วยน้ำหนักเราต้องการจะเล่นรุ่นที่มันเล็กลง ผมต้องลดน้ำหนักประมาณเอ่อเจ็ดกิโลภายในสองเดือนสรุปว่าน้ำหนักก็ลดจริงเพราะว่ามันกินไปเท่าไหร่มันก็ถ่ายออกแต่ผลข้างเคียงก็คือไม่มีแรงนะครับอ่อนเพลียมากแทบจะยกขาไม่ขึ้นอ่ะตะคริวจะกินด้วยครับเพราะว่ามันขับน้ำออกเยอะได้ลงแข่งแต่แพ้เพราะไม่มีแรงแต่มันจะมีผลข้างเคียงอันนึงครับที่เกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็เกิดขึ้นแทบจะกับทุกคนที่เคยใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นกับนักเรียนของผมเองที่เขาเคยใช้หรือว่าคนรอบข้างที่เคยใช้ ก็คือ Yoyo Effect Yoyo Effect เนี่ยหลายคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอาการที่เราลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วร่างกายเนี่ยมัน drop ระบบเผาผลาญลงนะครับ พอมัน drop ระบบเผาผลาญลงเนี่ยร่างกายมันเผาผลาญได้ไม่เท่าเดิมถูกไหมครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะว่ากินเท่าไหร่ร่างกายก็เก็บไม่เอาออกมาใช้ เพราะร่างกายมันกลัวไงครับ ก่อนหน้านี้เรากินน้อยเราอด พอเรากินเข้าไปร่างกายมันเลยกลัวว่าเราจะไม่กินอีก มันก็จะเก็บพลังงานนั้นเอาไว้ มันก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับแบบก้าวกระโดดเลย ปัญหาก็คือพอน้ำหนักขึ้นมารอบที่สองเนี่ยในการที่จะลดอีกรอบนึงเนี่ยมันจะทำได้ยากมากนะครับ ร่างกายมันอยู่ในสภาวะที่มัน drop ลง เผาผลาญซ่อมแซมหรือทำอะไรทุกอย่างมันจะทำได้ยากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่าเราใช้ยาลดน้ำหนักได้ไหมใช่ไหมครับ คือผมอธิบายง่ายๆนะครับ ยาเนี่ยมันถูกคิดมาเพื่อใช้ในการรักษา การที่เราจะเอายาไปใช้ในการรักษาเนี่ยมันต้องหมายถึงว่าคนที่จะใช้ยาเนี่ยร่างกายต้องอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติถูกไหมครับ มันทำให้จากที่ร่างกายคุณมันอยู่ในสภาวะปกติครับ มันไม่ปกติ มันมีโอกาสสูงที่ร่างกายของเรามันจะเกิดผลข้างเคียงนะครับ แล้วมันก็บอกไม่ได้ด้วยว่าใครจะเจอน้อยใครจะเจอมากนะครับ มันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณต้องไปเสี่ยงเอาอะผมเคยคุยกับนักเรียนคนหนึ่งที่เขาเป็นหมอนะครับ ผมถามว่าเออถ้าคนทั่วไปเนี่ยที่เดินเข้าไปโรงพยาบาลแล้วอยู่ดีจะไปขอยาลดน้ำหนักเนี่ยหมอเขาจ่ายให้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ คือผิดหลักเลย เพราะว่าการที่ผู้ป่วยไม่ได้ป่วยแล้วคุณจ่ายยาเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องจ่ายยาให้ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เวลาซื้อยาลดน้ำหนักครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปหาซื้อตามเว็บหรือว่าตามแอดมินเพจ คือไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะ แล้วก็อยู่ดีเขาก็มาแนะนำว่าให้คุณแบบเออใช้ยาตัวนี้กินเท่านี้ โดยที่เขายังไม่เคยตรวจร่างกายของคุณเลยนึกออกไหมครับ เพราะว่าคนที่จะใช้ยากลุ่มพวกยาลดน้ำหนักครับ จริงๆมันต้องมีการตรวจร่างกาย อย่างเช่น การตรวจฮอร์โมน การตรวจ InBody คือมันเป็นพื้นฐานที่คนที่จะจ่ายยาให้คุณเนี่ยเขาต้องเช็คให้คุณก่อนนะครับ คือผมไม่เชื่อเลยว่าทุกวันนี้คนจะไม่รู้ว่ายาลดน้ำหนักมันมีผลข้างเคียงยังไง เพราะว่าคือข้อมูลทุกวันนี้มันเข้าถึงง่ายมาก แล้วก็มันมีคนออกมาให้ความรู้เรื่องนี้ก็เยอะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับ คือความใจร้อนแล้วก็ความอยากมันเอาชนะได้เสมอนะครับ ก็สุดท้ายก็ทำให้หลายคนเลือกที่จะใช้ยา คือคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาห้ามนะครับ แต่ผมอยากให้ตัดสินใจดีๆว่าคุณเช็คร่างกายคุณก่อน โอเค ถ้าร่างกายคุณมันมีปัญหาหรือว่าไม่ปกติ แล้วไปดูว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราต้องใช้ยาอะไร เพราะว่าถ้าคุณป่วยคุณก็ต้องรักษานะครับ แต่ถ้าร่างกายคุณมันปกติอยู่แล้วนะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้ใช้วิธีที่มันธรรมชาติดีกว่านะครับ ออกกำลังกายคุมอาหารกว่าเราจะอ้วนกว่าเราจะน้ำหนักเยอะได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานานถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาลดเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน เราต้องใจเย็นกับมันนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้ยาลดน้ำหนักเนี่ยผลข้างเคียงมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาแบบอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าภายในหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนอ่ะเขาใช้มาเป็นปีผลข้างเคียงมันถึงจะแสดงออกมานะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ ถ้าจะใช้ยาลดน้ำหนักใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ให้มั่นใจก่อนว่าร่างกายของคุณผิดปกติจริงๆนะครับ แล้วไปหาหมอไปปรึกษาหมอซะ แต่ถ้ารู้สึกว่าการที่ตัวเองอ้วนน้ำหนักเยอะไขมันเยอะเกิดจากพฤติกรรมของตัวเองนะครับ ให้แก้ที่พฤติกรรมก่อน อย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่าพฤติกรรมเราเป็นคนกินจุกจิก พฤติกรรมเราเป็นคนกินเยอะ พฤติกรรมเราเป็นคนที่มีความ active น้อยไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ไปทำไอ้พวกเนี้ยก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวครับผมยังไม่เคยเจอเลยนะ คนที่เขาพยายามจริงๆทำทุกอย่างแบบเต็มที่แล้วแล้วมันไม่เห็นผลเนี่ยคือผมไม่เคยเจอนะครับ ส่วนใหญ่คือยังไม่ได้ทำเต็มที่แล้วถอดใจท้อขี้เกียจแล้วก็ไปพึ่งยา อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็น ซึ่งผมเข้าใจผมเป็นเทรนเนอร์มานานผมผมรู้ว่าว่ามันรู้สึกยังไง บางทีมันรีบมันมันต้องการได้เลยอ่ะ คือบางคนนะครับไปเจอผลข้างเคียงตอนอายุตัวเองเยอะๆแล้วอ่ะแบบคือพออายุเยอะๆเนี่ยบางทีมันมันแก้ได้ยากนะครับ มันดึงกลับมายาก แล้วเราก็อาจจะต้องเสียเงินเยอะขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับ ก็คิดซะว่าเป็นการเตือนสติกันนะครับ วันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย